อันนี้แม่นบ้านน้องแอมไซยาไนด์ไหม
บ่แม่นดอกนี่คือบ้านน้องแอมไซยานัดไซยานัดเข้าใจบ่
อาจางไดละเงินแค่เสียวให้มือใดละเปียชนะแล้วก็บ่ให้จักเทื่อนัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวบอกว่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหม้องนั้นหม้องนี้ก่อนค่อยสิเอาให้เอามาให้เด้อแห่งกูนี่ยืมศีลเขามาเล่นแค่ในฮู้จักบ่
นายเดี๋ยวสิหาให้ดอกค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญก่อนเด้อ เอามากินข้าวกินน้ำก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆได้แน่นอน น้องแอมไซยานัดรับรองไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวจ้า สิหาข้าวหาปลาให้กินก็ได้เด้อ มาแต่ไกลเนาะ ได้แน่นอนแหละเงินเปียแช่นี่ รับรองไม่โกงไม่โกงจ้า
เว้าจังซี่ในแม่พ่อว่ามีความหวังจักหน่อยอยู่คันจังซั่นก็สิกินข้าวนำอยู่ดอกเด้อน้องล่ะแอมยานัดแอมยานัดโอ้แต่แม่นผู้จบผู้งามน้ำใจก็ดี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับนางจินไดเดอร์ป้าลุงครับมาจินใจเย็นๆเรื่องสำหรับแค่คอยสิให้น้องแอมหาให้ดอกรับรองเงินน่ะมีมากมายอยู่แล้วครับอยู่ธนาคาร
เออก็ดีแล้วล่ะได้แต่ว่าจังฉันล่ะเอาเท่าขันจะสั่นให้กินข้าวกันนะเท่าเนาะ
เออกินข้าวอิ่มๆแล้วเขาก็จังค่อยไปค่อยมาเอาเงินแค่มือใหม่เนาะตามที่นัดหมายกัน โทษอาหารมาดีคักแท้โอ้น้ำดื่มก็มีเอากินน้ำก่อนนี่
เห็นบ่ อยากมาคุ้มเอาเงินไว้หลายอ่ะกูเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้กินน้ำมาสมบ่ นี่ล่ะก็เรียกว่าแอมไซยาไนด์โอ้ไซยานัด <laughs> สมน้ำนาตายแล้วมึงตายแล้ว <laughs> อ้าวผู้ใดมาเอากูสิจัดการมันแบบนี้ล่ะ <laughs> รวยแน่ๆเลยกูบ่ต้องจ่ายหัวมันเงินแค่กูนี่ยืมสินกูไม่ให้ มาอะไรคะ มากันทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ
ก็ผมจะมาเอาเงินแชร์นี่แหละครับที่ผมเปียได้ว่ายังไงครับคุณแอมเอาให้ผมบ้างนะครับผมยิ่งเป็นช่างเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่นี่รู้ไหมผมพาภรรยามาหวังจะเอาเงินที่คุณเอากับผมไปตั้งหลายแสน ผมขอเงินผมคืนก็ได้นะครับคุณแอมไซยานัท
แอมไซยาไนด์ไม่ใช่ไซยานัท
ว่ายังไงคุณแอมคุณได้เอายาใส่อาหารให้เขากินจริงๆหรือ
ไม่ได้เอาใส่หรอกค่ะหนูไม่ได้เอาใส่
อ้าวทำไมเขากินแล้วเขาจึงเดดสมอลเล่เขาจึงตายล่ะ
เขาหายใจไม่ได้ค่ะเขาเลยตาย
โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ยเรามีหลักฐานนี่เขาไปตรวจดูอยู่บ้านของเธอเนี่ยขวดยาเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลายคนแล้วที่เสียชีวิตเพราะเธอเนี่ยที่ฉันจะเอาเธอเข้าคุกเข้าตารางห้ามประกันเลยนะนี่
หนูเลยค่ะสงสารหนูเถอะหนูไม่ได้ทำค่ะ